งานส้มโอขาวแตงกวาจังหวัดชัยนาทได้มีการจัดงานมายาวนานจนถึงครั้งนี้ครั้งที่ 37 โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11-20 กันยายน 2563 ณ บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดชัยนาทและบริเวณเขื่อนเรียงหิน ภายใต้แนวคิด เมืองเกษตรมาตรฐานตำนานส้มโอขาวแตงกวาชัยนาท ในวันที่ 11 กันยา 2563 ได้รับเกียรติจากท่านรณภพเหลืองไพโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนำทีมส่วนราชการ ภาคเอกชน สื่อมวลชน และประชาชนชาวชัยนาทร่วมบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล และช่วงสายมีการจัดกิจกรรมการประกวดส้มโอขาวแตงกวาชัยนาทที่การันตีคุณภาพและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของส้มโอขาวแตงกวาชัยนาท โดยผู้ส่งผลผลิตเข้าประกวดส้มโอรสดีที่ 1 ได้แก่ สวนอำนวยปรีดา จากนั้นชมขบวนแห่ที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของทั้ง 8 อำเภอ โดยอำเภอที่ได้รับรางวัลขบวนแห่รางวัลที่ 1 ได้แก่ อำเภอหันคา และตื่นตาตื่นใจกับการเปิดงานสุดอลังการ พร้อมการประกวดธิดาส้มโอขาวแตงกวาชัยนาทผู้คว้าแชมป์ในปีนี้ได้แก่สาวงามจากอำเภอมโนรม ทั้งนี้ในวันที่ 15 กันยายน 2563 ได้มีการจัดงานแข่งขัน การแปรรูปการประกอบอาหารจากส้มโอขาวแตงกวาชัยนาทประกอบไปด้วยเมนูยำส้มโอขาวแตงกวาปลาสลิดและเครื่องดื่มจากส้มโอขาวแตงกวา ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลที่ 1 ประเภทอาหารคาว คือ ร้านส้มตำบ้านเดอำเภอหันคา และผู้ที่ได้รับรางวัลที่ 1 ประเภทเครื่องดื่มคือ ร้านเกมกับกันอำเภอเมืองชัยนาท จากการให้ความสำคัญของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและจังหวัดชัยนาททำให้เกิดการยกระดับส้มโอขาวแตงกวาชัยนาทและสินค้าโอท็อปของดีจังหวัดชัยนาทให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมและจับจ่ายอย่างมากมาย ส่งผลให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งสอดคล้องกับผลการสำรวจของสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยนาทและสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยนาทที่มีมูลค่าการจำหน่ายส้มโอและสินค้าโอท็อปถึง 2.6 ล้านบาท ด้วยพลังความร่วมมือของทุกภาคส่วนทำให้งานส้มโอขาวแตงกวาจังหวัดชัยนาทและของดีศรีท้องถิ่นครั้งที่ 37 กระตุ้นรายได้ให้มั่งคั่ง และยังสืบสานประเพณีวัฒนธรรม และตำนานส้มโอขาวแตงกวาชัยนาทให้เลื่องชื่อลือนามต่อไป
เกษตรกรรมทำนา มีความก้าวหน้าพืชสมุนไพร พืชผักไรนาสวนผสม เป็นที่นิยมชัยนาทยุคใหม่ เกษตรอินทรีย์ก้าวไกล ส้มโอปลอดภัย มั่นใจได้โชว์เชิญเชิญมาเที่ยวกัน เชิญมาเที่ยวงานวันส้มโอ ชัยนาทจัดงานใหญ่โตงานวันส้มโอ ขาวแตงกวา